เชิญนะท่านใดที่พร้อมแล้วจะได้มาเรียนกัน ก็เจริญธรรมสำนึกดีพี่น้องผู้รักสุขภาพทุกท่านครับ นะบ่ายวันที่สามของค่ายสุขภาพนะตรงกับ วันที่สามเหมือนกันเดือนกันยายนสองพันห้าร้อยห้าสิบสามโอ้วันนี้เนี่ยวันตองนะตองสาม <laughs> เลขสามนะวันนี้เป็นวันเลขสาม นะก็เดี๋ยวเราคงจะได้มาคุยกันเรื่องสุขภาพนะครับเราจะได้ได้เรียนรายละเอียดที่ลึกขึ้นลึกขึ้นไปเรื่อยๆนะ ไหนๆก็ไหนๆนะมีพี่น้องเราพูดถึงเรื่องปัสสาวะมาพอสมควรนะผมก็ไปเปรยมานิดหน่อยนะ <laughs> แต่ก็พูดเรื่องปัสสาวะมาพอสมควร ไหนๆก็ไหนๆวันนี้นะชั่วโมงนี้นะ อ่าก็ขอพูดเรื่องปัสสาวะบำบัดสักหน่อยนะจะได้คิดว่าบางทีอาจจะเป็นประโยชน์กับพี่น้องบ้างนะพูดเรื่องปัสสาวะแล้วก็จะวิเคราะห์โรคแล้วก็คิดว่านะวิเคราะห์โรคอีกนิดนึงแล้วก็ลงวิธีแก้แล้วก็จะลงไปจนถึงอาหารคาดว่าวันนี้จะพยายามนะพยายามไม่รู้จะไปได้กี่น้ำนะ <laughs> ผมนี่เป็นสายบรรยายที่ ไม่ได้เรื่องเรื่องการย่อนะ นะสอบตกการย่อนะ แต่ขยายนี่ไม่ต้องห่วง <laughs> มีเวลาให้หรือเปล่าตอนนั้นแหละนะถ้าขยายนี่ไม่ต้องห่วง นะแต่ตกกันเดียวตกการย่อ ไม่อยากจะพูดมากวิชาภาษาไทยภาษาภาษาไทยนี่นะ เออผมเป็นคนไทยแท้ๆเลยนะ ภาษาไทยเนี่ยเป็นวิชาที่ผมอ่อนที่สุดนะ <laughs> อ่อนกว่าภาษาอังกฤษอีกด้วยซ้ำ <laughs> ภาษาไทยนี่นะผมสอบออกมาส่วนใหญ่ผมจะได้เกรดหนึ่งอ่ะ ส่วนฟิสิกส์เคมีชีวะเนี่ยไม่ต้องพูดถึงนะพวกนั้นนะคณิตศาสตร์ฟิสิกส์เคมีชีวะเนี่ยสามสี่สามสี่อยู่แถวๆนี้แหละนะได้ ได้ดีกับดีมากกันนั่นแหละนะ ที่อะไร เอสหนึ่งนี่พอใช้เนาะเอสหรือสองพอใช้ สองพอใช้อู้ไม่ถึงพอใช้เลยนะภาษาไทยผมได้หนึ่งอ่ะแปลว่าแปลว่าต่ำกว่าพอใช้อีกนะ ต้องปรับปรุงใช่ไหมหนึ่งอ่ะต้องปรับปรุง อย่าไปคนเลยเขาขายขี้หน้าตัวเองหน่อยเถอะนะ วิชาภาษาไทยเนี่ยผมอยู่ที่หนึ่งกันแล้วนะ หนึ่งเนี่ยไม่ใช่ว่าได้อันดับหนึ่งนะไม่ใช่นะเกรดเกรดที่ดีที่สุดคือเกรดสี่ใช่ไหมที่เขาแบ่งกันทุกวันเนี่ยเดี๋ยวคนแก่ๆจะไม่เข้าใจนะพอบอกเราได้เกรดหนึ่งโอ้โหทำไมเรียนเก่งจังว่างั้น ไม่ใช่นะเกรดหนึ่งนะมันเกือบตก คือศูนย์นี่ตก หนึ่งเนี่ยควรปรับปรุง สองนี่พอใช้สามไม่ดีสี่ดีมากนะ ผมอะอยู่ในขีด นั่นแหละควรปรับปรุง วิชาภาษาไทยเนี่ย อ่อนโดยเฉพาะอ่อนที่สุดเลยสำหรับตรวจสอบดูตัวเองถึงวันนี้นี่นะอ่อนที่สุดเลยคือวิชาย่อความ ตกผมตกแหลกเลยนะอ้าวแต่จะพยายาม <laughs> จะพยายามย่อความ <laughs> ให้ได้ให้ได้สาระที่สุดเท่าที่จะทำได้นะนะภายในห้าโมงเย็นนี่แหละนะ อ้าวตกลงครับไหนๆก็ไหนๆที่พี่น้องเราได้พูดถึงเรื่องปัสสาวะไว้ก็อยากจะเล่าเรื่องปัสสาวะสู่พี่น้องได้ฟังกันนะครับเอ๊ะทำไมผมถึงอยากจะเล่าเรื่องปัสสาวะนะเพราะว่าหนึ่งพระพุทธเจ้าท่านตรัสไว้ในจัตตาริสูตรนะครับว่าน้ำปัสสาวะน่ะเป็นยาที่หาได้ง่ายและไม่มีโทษหนึ่งในยาที่หาได้ง่ายและไม่มีโทษคือน้ำปัสสาวะนี่คือสิ่งที่พระพุทธเจ้าตรัสไว้เลยนะครับในจัตตาริสูตร มันเป็นเรื่องที่น่าคิดเหมือนกันนะว่ามนุษย์ที่ฉลาดที่สุดในโลกเก่งที่สุดในโลกเลือกใช้ปัสสาวะ เลือกเชียร์เลือกส่งเสริมปัสสาวะ นะว่าเป็นยาที่หาได้ง่ายและไม่มีโทษ นี่ข้อที่หนึ่งก็คือพระพุทธเจ้าท่านตรัสเอาไว้จึงเป็นเรื่องที่น่าสนใจนะในการที่จะเรียนรู้ว่าทำไม นะปราชญ์เอกของโลกเลือกใช้ปัสสาวะในการรักษาสุขภาพ เป็นหนึ่งในในหลายๆข้อที่ท่านตรัสเอาไว้นะครับแต่ในข้อหนึ่งที่ท่านนั้นเน้นย้ำเข้าไปก็คือปัสสาวะ นะมันก็น่าสนใจนะน่าสนใจว่าทำไมท่านท่านถึงเลือกปัสสาวะแล้วพระพุทธเจ้าท่านตรัสไว้ว่าถ้าอะไรที่ไม่ดีจริงอะท่านไม่ตรัสเอาไว้ให้ใช้อะ อะไรที่ไม่ใช่ทางดับทุกข์อะ อะไรที่ไม่ใช่ตัวลดทุกข์นี่ท่านไม่ท่านท่านไม่ไม่บอกเอาไว้ท่านว่างั้นสิ่งที่ท่านบอกคือตัวลดทุกข์ทั้งหมดนะครับเพราะปัสสาวะจะเป็นส่วนหนึ่งในการช่วยลดทุกข์ในชีวิตของเราได้นะครับโดยเฉพาะลด โรคภัยไข้เจ็บ นะนั่นเป็นข้อหนึ่งและที่สำคัญก็คือปัสสาวะมันราคาถูกอ่ะที่ ผมสนใจก็คือว่าพระเจ้าตรัสว่ามัน มันรักษาโรคได้อ่ะนะ แล้วอีกอันนึงก็คือมันราคาถูกอ่ะ นอกจากราคาถูกนะแต่ละคนทำเอาเองได้อีกต่างหาก <laughs> นะแล้วพกติดตัวไปได้ทุกเมื่อ <laughs> นะก็เลยชอบใจอ่ะที่ชอบใจปัสสาวะก็เพราะอันนี้แหละนะ นะก็ก็นั่นแหละนะ นะแต่ที่เล่าให้พี่น้องฟังเนี่ยไม่ได้หมายความว่าทุกท่านจะมาใช้ปัสสาวะนะ ที่เล่าให้ฟังเนี่ยท่านใช้ก็ได้ไม่ใช้ก็ได้นะไม่ว่ากันนะแต่เล่าข้อมูลให้ฟังว่าที่เท่าที่เขามีการวิจัยเขาวิจัยอะไรไว้บ้างนะเป็นประโยชน์อย่างไรบ้างส่วนเราจะใช้หรือไม่ใช้ก็แล้วแต่เรานะไม่ได้ว่าอุ้ยนะเข้ามาเข้าค่ายหมอเขียวนี่ต้องโอ้หมอเขียวพากินเยี่ยวงั้นบังคับไม่กินเยี่ยวไม่ใช่นะไอ้พากินนะไม่ผิดหรอกนะถูกนะแต่บังคับกินนะผิดนะไม่ได้บังคับนะ เล่าให้ฟังเฉยๆว่าปัสสาวะนั้นมีประโยชน์อย่างไรบ้าง ส่วนท่านจะใช้หรือไม่ใช้ก็อยู่ที่วิจารณญาณของท่านเองนะอันเนี้ยนะก็เป็นนั้นว่าเพราะฉะนั้นฟังก็ไม่ต้องซีเรียสนะไม่ต้องมาอืมจะบังคับเรากินเยี่ยวไงบังคับกินบังคับกินอาหารจืดจึงไม่พอไง <laughs> เรากินอาหารจืดไม่พอไงพากินเยี่ยวอย่างไง <laughs> อะไร <laughs> แม้อาหารจืดก็ไม่ได้บังคับนะยาเก้าข้อไม่ได้บังคับสักข้อเลยนะ เล่าสู่ฟังเฉยๆทุกข้อนั่นแหละ ใครอยากจะทำข้อไหนก็ทำไม่อยากทำก็ไม่ทำ <laughs> ไม่เป็นไรนะเรามีหน้าที่เล่าสิ่งที่เราเห็นว่าเป็นประโยชน์นะรับใช้ท่านนะส่วนท่านจะเลือกใช้สิ่งใดตามความ สบายใจของท่านกันแล้วกันนะ อ้าวปัสสาวะแม่มันดีอย่างไรถึงอยากจะเล่าสู่กันฟังนะก็จะเล่าสู่ฟังเป็น เอาการวิจัยของสำนักการแพทย์ทางเลือกกระทรวงสาธารณสุขมาอ่านให้ฟังเลยนะแล้วผมจะเล่าประสบการณ์ผมแทรกเข้าไปด้วยนะผมจะเล่าประสบการณ์ผมแทรกเข้าไปด้วยแล้วเราจะเห็นว่าโอ้ ปัสสาวะนี่เป็นอะไรที่เกินกว่าที่เราคิดผมคิดว่าเกินกว่าที่เราคิดนะ บอกความลับนิดนึงก็ได้นะเนี่ยเขาอยากขายขี้หน้าคนท่านที่กลับไปแล้วนะเมื่อกี้ <laughs> พี่น้องเราที่เป็นเส้นเลือดในสมองแตกนะครับ นะเขาเคยดูสารคดีที่ผมออกทีวีนะแล้วผมก็นี่แหละเล่าเรื่องปัสสาวะนะเขาบอกหมออะไรนะชวนคนกินเยี่ยวเขาว่างั้น เขาบอกไม่เอาไม่กินเขาก็ว่างั้นนะเนี่ยคนคนที่เส้นเลือดในสมองแตกที่มาเล่าสู่ฟังอ่ะเขาบอกเขาไม่กินเยี่ยวนะหมออะไรเขาพาคนกินเยี่ยวนะ แล้วเขาก็เป็นคนต่อต้านผม <laughs> เขามาเล่าให้ฟังวันนี้เองนะครับมาเปิดเผยวันเนี้ยเขาว่ารายงานตัวมาเล่าให้ฟังว่าเขาดีขึ้นเพราะกินเยี่ยวนะ <laughs> เขาดีขึ้นเพราะกินเยี่ยวแล้วก็อีกหลายอย่างเก้าเม็ดของเรานะทำให้เขาฟื้นขึ้นมาได้วันนี้เขามาจากปทุมแล้วลงทุนมามาเล่าสู่ฟังเลยนะครับแล้วก็มาขอโทษที่ที่ <laughs> ที่ต่อว่าไปซึ่งเราก็ไม่ได้ถือสาหรอกนะทีแรกเขาต่อต้านครับเห็นผมพาทานปัสสาวะแล้วเขาก็ต่อต้าน แต่พอ สุดท้ายเขาได้ใช้พอเขารู้ว่าเขารอดตายขึ้นมาแล้วกลับมาเคลื่อนไหวร่างกายได้จากเป็นอัมพาตนั้นเพราะน้ำปัสสาวะเสร็จแล้วเขามามีปัญหาเรื่องปัสสาวะไม่ออกลำบากอ่ะเสร็จแล้วพอดื่มปัสสาวะเข้าไปแล้วหายปวดอ่ะที่ปวดมากๆแล้วมันหายนะ ถึงวันนี้เขาดื่มปัสสาวะทุกวันเขาว่างั้นเขารู้แล้วว่ามันดีเขาว่าแต่ก่อนไม่รู้เขาว่างั้นแต่ก่อนไม่รู้เพราะฉะนั้นอย่าเพิ่งไปว่าคนที่เขาว่าให้เรานะ อย่าเพิ่งไปว่าคนที่เขาว่าให้เราวันที่เขาไม่รู้อ่ะ มันน่าเห็นใจเขา นะวิบากบางอย่างอาจจะบังๆเขาไว้อยู่เขาก็เลยว่าให้เรา นะหนึ่งวิบากอาจจะบังเขาสองแท้จริงมันเวรกรรมเรานั่นแหละ เรานั่นแหละไปทำมาก่อนแต่ปางไหนปางไหนเราก็คงไปว่าคนนั้นคนนี้มาหรืออาจจะไปว่าเขามานะเผลอๆว่ามาแรงด้วยนะเออแต่ว่าพอเราปฏิบัติธรรมโดนคืนบ้างมันก็เลยเบาๆหน่อย <laughs> อะไรอย่างเงี้ยนะ ดังนั้นเราก็อย่าเพิ่งไปว่าคนที่เขาว่าเรานะบางทีคนที่เขาว่าเราอะถึงวันหนึ่งที่เหตุที่เขาว่าเรานั้นเพราะว่าเขาไม่เข้าใจข้อมูลบางอย่าง แต่เมื่อเขาได้พิสูจน์ความจริงบางอย่างแล้วเนี่ยเขาเห็นว่าสิ่งที่เราทำนั้นเป็นประโยชน์เขาก็สามารถกลับใจได้นะเขาก็กลับใจได้เหมือนกันนะอ่าเพราะฉะนั้นอย่าเพิ่งไปดูถูกคนที่เขาว่าเรานะบางทีเขาจะเข้าใจเราทีหลังก็ได้นะ โอเคนะครับ เอามาเล่าสู่กันฟังเรื่องน้ำปัสสาวะน้ำปัสสาวะตอนนี้วงการแพทย์ทั่วโลกนะครับที่เขาทำกันเนี่ยมีนักวิชาการมีวงการแพทย์ทั่วโลกเลยเขาทำการวิจัยเรื่องปัสสาวะเอาไว้แล้วน่าสนใจมากๆเลย จนสำนักการแพทย์ทางเลือกกระทรวงสาธารณสุขนั้นต้องไปเก็บรวบรวมการวิจัยทั้งหมดแล้วเอามาเผยแพร่ทางอินเทอร์เน็ตเลยนะครับเนี่ยผมเอามาจากเน็ตเลยนะครับเนี่ยนะถ้าใครอยากรู้เรื่องแพทย์ทางเลือกเรื่องน้ำปัสสาวะนะครับให้เข้าไปที่ พิมพ์คำว่า แพทย์ทางเลือกนะครับ พิมพ์คำว่าแพทย์ทางเลือกนะ แล้วก็วรรคแล้วคราวนี้เป็นภาษาอังกฤษนะแล้วพิมพ์คำว่า urine วรรค therapy นะ U R I N E แล้วก็วรรคหน่อย T H E R A P Y นะนี่แหละเข้าไปเลยการวิจัยเพียบทั่วโลกนะครับการวิจัยเยอะแยะไปหมดเลยทั่วโลกนะครับ แพทย์คนนั้นนักวิชาการท่านนั้นวิจัยไว้ว่าอย่างนั้นอย่างนี้เจอข้อมูลแบบนี้แบบนี้แบบนี้มีหมดเลยนะครับอันนี้นักวิชาการท่านหนึ่งนะครับนักวิชาการสาธารณสุขนี่แหละนะของกระทรวงสาธารณสุขนี่แหละนะครับ คุณจุฑาลิมสุวัฒน์นะครับอันนี้เป็นโต้โผหลักในการรวบรวมเอาไว้นะครับเนี่ยแล้วสำนักการแพทย์ทางเลือกกระทรวงสาธารณสุขก็เอามาเปิดเผยนะครับที่เอามาเปิดเผยนั้นไม่ได้หมายความว่าจะให้ทุกท่านทำ นะครับ แต่เอาความจริงของการได้ตรวจสอบได้วิจัยทั่วโลกนั้นมาเผยแพร่เพื่อให้คนได้ศึกษาเสร็จแล้วใครจะทำหรือไม่ทำก็ได้นะเหมือนผมทำวิทยานิพนธ์ของผมนะเรื่องแพทย์วิถีพุทธเนี่ยนะครับผมก็ไม่ได้ทำเพื่อที่จะให้คนนั้นต้องมาเอานะไม่ใช่ผมทำเพื่อที่จะบอกว่าผมใช้วิธีนี้แล้วผมคิดค้นวิธีนี้ขึ้นมาโดยอาศัยบารมีของพระพุทธเจ้า นะอาศัยบารมีของในหลวงนะครับแล้วก็อาศัยบารมีของจุดดีของการแพทย์ทุกแผนมาบูรณาการเสร็จแล้วได้ พอเอามาปฏิบัติกับตัวเองแล้วก็กับพี่น้องประชาชนแล้วได้ผลดีอย่างไรได้ผลออกมาอย่างไรผมก็เผยแพร่ออกไปเท่านั้นเองนะส่วนใครจะทำหรือไม่ทำก็ได้เพราะฉะนั้นการวิจัยนั้นไม่ได้ทำไม่หรือว่าไม่ได้เผยแพร่เพื่อให้คนเพื่อบังคับคนให้มาทำแต่เป็นการเสนอข้อมูลหรือเสนอทางเลือกที่เราเห็นว่าเป็นประโยชน์เพื่อให้คนได้พิจารณาเพื่อจะใช้ประโยชน์สิ่งนั้นนะครับปัสสาวะนี้ก็เช่นเดียวกันนะครับเรื่องของน้ำปัสสาวะสำนักการแพทย์ทางเลือกก็นำเผยแพร่เพื่อให้คนนั้นใช้วิจารณญาณเอาว่าคุณจะทดลองหรือไม่นะเอามาดูว่า ปัสสาวะบำบัด urine therapy นะคือการใช้ปัสสาวะตัวเองเพื่อวัตถุประสงค์ในการรักษาโรคโดยไม่ใช้ยาและยังช่วยส่งเสริมสุขภาพด้วยนะครับเนี่ยเขาก็บอกว่าอย่างเงี้ยนะ ในในที่เขาวิจัยมาเนี่ยเขาวิจัยโดยใช้ปัสสาวะตัวเองนะครับอันเนี้ยแต่พอปฏิบัติจริงๆนี่นะใช้ของตัวเองก็ได้ของคนอื่นก็ได้นะผมมีประสบการณ์เยอะนะในเรื่องของการใช้น้ำปัสสาวะที่ ไม่ได้ใช้ของตัวเองนี่มีเยอะนะครับผมเจอว่ารักษาโรคได้เช่นเดียวกันนะแม้บางคน จะอาภัพนะอดอยากน้ำปัสสาวะ <laughs> หาน้ำปัสสาวะของตัวเองไม่ได้อย่างเงี้ยนะหรือบางกาละมันหาไม่ได้นะอย่างสมัยก่อนนี่เวลาตกต้นไม้นะถูกกระแทกควายขวิดอะไรต่างๆนะคนอีสานนี่โอ้โหทั้งเมืองเลยนะครับในสมัยก่อนอะถ้าโดนอะไรกระแทกบอบช้ำเข้ามาเนี่ยนะสลบเลยอะจะไปเอาปัสสาวะตัวเองที่ไหนสลบมานะคนโบราณเขาจะเอาน้ำปัสสาวะมาหยอดปาก เอาของใครรู้ไหมครับ ของใครก็ได้ที่หาได้ <laughs> ของใครก็ได้ที่หาได้นะเขาจะมากรอกปากเลยแล้วส่วนใหญ่คนไข้จะฟื้นครับ คนไข้จะฟื้น หรือถ้าคนโบราณนะในสมัยก่อนเนี่ยนอกจากว่าถูกกระแทกบอบช้ำต่างๆแล้วเนี่ยยังจะมีอีกอันหนึ่งที่เขาใช้คนโบราณโดยเฉพาะในภาคอีสานนะครับจริงๆทั่วประเทศไทยอ่ะไม่ใช่เฉพาะอีสานหรอกทั่วประเทศไทยคนโบราณในเมืองไทยใช้ปัสสาวะมาตลอดเลยนะครับก็ใช้อยู่สองอันหนึ่งเวลาถูกอะไรกระแทกแล้วบอบช้ำอักเสบบอบช้ำเขาใช้ปัสสาวะแก้มาตลอดตั้งแต่ดึกดำบรรพ์เลยโดยเอาปัสสาวะใครก็ได้มาดื่มแล้วจะแก้แก้การอักเสบบอบช้ำได้ดีมากนั่นคือข้อที่หนึ่งนะครับข้อที่สองทีนี้นะครับข้อที่สองเนี่ยนะเขาจะใช้ นะข้อที่สองเนี่ยเขาจะใช้เวลาเด็กนะเวลาเด็กเขา ปากเป็นแผลเด็กทารกอะนะครับปากเป็นแผลปากเป็นฝ้านะเป็นฝ้าต่างๆคือไม่สบายในช่องปากอะคนโบราณเขาจะทำยังไงรู้ไหม เขาจะเอาผ้าอ้อมไปชุบน้ำปัสสาวะของใครของเด็กกันแหละ <laughs> แล้วทำไงมาป้ายมากวาดมาทานั่นแหละมาป้ายมากวาดแล้วหายไหมหาย หายเร็วด้วยหายหลายคนพอพูดเรื่องน้ำปัสสาวะอีอีอีไม่กล้ากิน อาจจะซัดมาตั้งแต่เด็กๆแล้วก็ได้นะไม่แน่หรอก เด็กๆอาจจะแหม กินมาตั้งแต่เด็กแล้วก็ได้แหมทำเป็นทำเป็นรังเกียจนะทำเป็นทำเป็นไม่รับ ความจริงอาจจะซัดมาตั้งแต่เด็กแล้วก็ได้นะ อย่าเพิ่งไปรังเกียจเขานะฟังผ่านๆไปก่อนก็ได้นะฟังผ่านๆไปก่อน เหมือนยกตัวอย่างนิดนึงนะผมเจอคนไข้คนหนึ่งเป็นลูกศิษย์ผมเลยนะ คือบางอย่างแม้เรายังไม่พร้อมจะทำก็ไม่เป็นไรเราฟังผ่านหูไว้ก่อนเถอะเมื่อถึงเวลาที่เราเดือดร้อนเราอาจจะได้ใช้เขาผมยกตัวอย่างสองสามคนซึ่งน่าสนใจมากนะ หนึ่งลูกศิษย์ ก้นกุฏิของผมคนหนึ่ง <laughs> เป็นโอ้ยมาตามมาช่วยในค่ายอะไรตลอดแล้วนะ ตั้งหลายปีผมก็พูดเรื่องปัสสาวะประจำประจำเลยนะแล้วเขาก็ฟังแทบทุกรุ่นที่เขามาช่วยนั่นแหละ